สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ เป็นนะคะวัน วันอะไร วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้ก็เปิดเรียนนะคะ เป็นวันแรกนะคะ เราก็ได้เดินทาง จะไปบอกบุญนะคะที่ตลาดอะไรนะ
ตลาดนัดโต้รุ่ง
ตลาดนัดโต้รุ่งนะคะ ตรงเนี้ยค่ะ
สถานีรถไฟ
ตรงในเมือง
สถานีรถไฟลพบุรีนะครับหลังจากที่เราหยุดพักผ่อน
ค่ะ หยุดไปทำบุญกันมานะคะวันออกพรรษานะคะตักบาตรเทโวเนาะก็แยกย้ายกันไปกลับบ้านกลับช่องนะคะ
ไปทำบุญออกพรรษา
ได้พักผ่อน ตอนนี้ก็พักผ่อนกันอิ่มแล้วค่ะ เราก็กำลังจะมาปฏิบัติภารกิจกันต่อนะคะ ในภารกิจของเอ่อการบอกบุญกฐินสำริดเด็กดีมีสตาร์นะคะ ที่โรงเรียนเราเนี่ยพิบูลวิทยาลัยนะคะ ก็ได้เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ
ก็วันนี้นะครับก็ไม่มีอุปสรรคใดๆ นะครับ ก็ดูแล้วไม่มี
พอดีว่าพายุค่ะ พายุตอนนี้มันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พายุไต้ฝุ่นไต้ฝุ่นทั้งหลายนะคะ มันไปหมดแล้วค่ะ ก็จะไม่ก็จะไม่มีแล้วฝนที่จะตกลงมานะคะ ส่วนน้ำท่วมก็อันนี้ก็คือจะเว้นแต่กรรมค่ะอันนี้นะคะ เนาะ อ่ะก็เดี๋ยวเรานะคะจะเดินทางไปบอกบุญนะคะ ก็ยังไงขอ ขอความศรัทธานะคะ จากทุกท่านเนี่ยก็ยังไงช่วยทำบุญกับพวกเราด้วยเนาะมีใครพูดไหมคะเอ้ยวันนี้เรามีน้องป๊อปลืมพูดเลยน้องป๊อปค่ะก็เป็นเครือข่ายนะคะ เด็กดีมีสไตล์อีกคนหนึ่งนะคะ ป๊อปได้พูดอะไรไหมคะ พูดสิ ไม่พูด ต้องพูด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะงั้นแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
โมทนาบุญด้วยนะครับ โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยครับ แล้วก็ที่วัดเนินยาว วันที่หนึ่งไปแข่งรอบเมืองลพบุรีนะครับ วันที่หนึ่ง
ขอบคุณค่ะขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะกับทุกท่านเลยนะคะขอบคุณค่ะ เคลื่อนไปเคลื่อนไปเหลือห้าม สอคอสอจากดวงใจก็คือฟ้า งาน ปีกลางพวกเราให้มาแล ชีวิต ฉันรักเธอ รักเธอ สุดๆไม่มี วันหยุด แม้แต่เสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่เธอมา มาเป็นเจ้าชีวิต ประตูหัวใจก็ ปิด ไม่เคยคิดรักใคร พอสอ จะเปลี่ยนหมุนเวียนก็ช่างพอสอ ใจฉันยังรอยังรอยังรอฝัน ไป เลขพอสอเปลี่ยนปีเดือนจะเคลื่อนผ่านไป ช่างพอสอ ไม่เป็นไร แต่หัวใจ ฉันไม่ เปลี่ยนตาม